สุดว่า ติดตามชมผลงานการแสดงครับณแผ่นดินพม่าเหนือ พร้อมกับเพลงฟรีสไตล์น้องไอซ์อนันต์ครับ
ผู้กองดาวชายชาติ ดูมาเช หน้าตาดีมีเสน่ห์ ดูเก๋ไก่ ทั้งวิชาในตัว ไม่กลัวใคร เล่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  เพราะเรามีหลากหลาย ยาบาเล ในตำรา
พบ
คุณ
พบกับพระเอกมหาเสน่ห์
พลคนดัง
เบิร์ดเดย์สอนทอง
อังสุมา ทาแนวหน้า พม่าใหญ่
ลูกกอล์ฟชวนชมลูกอมชวนชื่นครับ
ขึ้นเฝ้า จอมองค์ ทรงชัย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ลาดน้อยใหญ่
นพรัตน์ ไม้หอมครับ
มาพบหน้า บาสรองจอมราช ชาติพม่า เล่เล่เล่ ยอดขุนพลคนกล้า บา เล มาช้านาน
ไข่ลูกคู่ครับ
พร้อมด้วยตะกองดาว เล่เล่เล่ ผู้กล้า เล่เล่เล่ ศัตรูมาบุกรุกราน ยาบา เล กลัวไม่ ถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน อังสุมาและตะกองดาว พร้อมกับเจ้า
สุริยันพระเจ้า
สุริยัน และเจ้า
หม่อมฉันวังชังโบพี่
วังชังโบ
พี่
มึงอยู่เมืองไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ก็อยู่เมืองกับพระองค์พระโถป่ะป่ะ
นับว่าข้าพเจ้าบาสลองโชคดีนะ ที่มีสอง ยอดขุนพลคู่ใจ อังสุมาและตะกองดาวพระเจ้าค่ะ แผ่นดินของข้า หาได้มีศัตรู มาลุกรานไม่